คนไทยไปเนี่ย ไอ้หนุ่ม
น่าจะตีไอ้นี่เลือดท่วมตัวเลย
ห้องไหน
เมื่อกี้ยังรู้สึกตัวอยู่ใช่ไหมเมา
ทั้งเมาทั้งกินเลือด
นี่อยู่นี่พี่โทรศัพท์อยู่ไหน มีไหม ไอ้โทรศัพท์พ่อจะได้ติดต่อญาติได้โทรศัพท์ที่ทำงานคือ เอาไปข้างนอกมาแล้วก็ส่งห้อง
ไปโบกรถให้แล้วดิ
ไปถึงบันไดเลยปะ อ๋อถึงหน้าห้องห้องเลย เอาเหล็กตี
ไม้ไอ้นี่ไม้ออกมาหมดเลย
อ๋อมันเอาเหล็กตี
ไม่ถามอะไรอีกแล้วใช่ไหมจะได้
วางเลยวาง
วางเลย
ปอมนี่ขึ้นมาปอม
อยู่K8ให้เองมาทันใช่ไหมไม่ต้องไปรับใช่ไหม
ไม่เลือดเหม็นเลยนะ ข้าว
ไม่รู้พี่เดี๋ยวให้ล่ามลงมา
ไปประมาณ
ไปให้ล่ามไปด้วยเหรอพี่
คุยมาเนี่ย
อันนี้ไปลินเหรอคะ
ไปเมืองสมุทร
เมืองสมุทร
ไปเมืองสมุทรใช่ไหม
เมืองสมุทร
ใช่ครับ
ไม่มีล่าม
ไปเดี๋ยวไอ้ได้ไป เหล็กที่มันแค่ตี
อะไร
เอาท้ายลงไหม
ไหนๆก็ได้เย็บแล้ว นี่ เซี่ยวตรงมาเซี่ยวตรงมา
ยังไงถามนี้ไปโรงพยาบาลวะ
เซี่ยวตรงมาล่ะ เซี่ยวตรงมาล่ะเซี่ยวตรงมา
ไปโวยวายโรงพยาบาล
เดี๋ยวไปดิ้น
ငါမချောပါနဲ့ငါမှတက်တက်တက်နိုင်မယ်
ขนาดนอนยังไม่เลย အကိုရနေနေမှမနေ
เออ
လိုက်တာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်လည်းမယူလို့ပြောတာမရဘူးကျွန်တော်လည်းဆော့ခဲ့
เย็น
ဟုတ်တယ်
มันไอ้นี่ครับ
အဲ့တော့နောက်နေ့ကျမှမူးပြေမှရင်ပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားကြည့်ပါပြန်ပြော
ที่เราแปลมาประมาณตั้งแต่ต้นเลย ก็คือเขาไปกินเหล้ากันมาจากที่อื่น
ใช่ครับคือกินไปกินเหล้าจากที่อื่นมา
อ่า
ทีนี้เขาก็ตามมากินด้วย
อ่า
จะไอ้คนที่อยู่ในห้องอ่ะ
อ่า
เลิกงานมาปุ๊บเขาก็พักแรมนอนกันอยู่
อ่า
ทีนี้มันมาด้วยกันสองคนปุ๊บเนี่ย
กับคนก่อเหตุใช่ไหม
ครับผมก็กินด้วยกันมานั่งกินที่ห้องด้วยกัน
อ่า อ่า
ทีนี้พอกินดีๆ ยังไม่เป็นไรครับกินไปกันไม่เป็นไร มันเหมือนมันจะหลับแล้วอะ
อ่า อ่า
พอหลับแล้วตื่นมามันก็หาว่าตังค์หาย
อ่า
พอทีนี้เนี่ยเจ้าของห้องก็บอกว่าไม่ได้เอาเลย ไม่มีใครรู้เรื่องอะไรเลย ก็เลยแบบว่า
เกิดปากเสียงกัน
แบบว่าให้มันกลับบ้านไปก่อนพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยมาคิดกันว่าตังค์หายตรงไหน
อ่า
ทีนี้นะผู้ไม่ฟังมันท้าต่อยเจ้าของห้องอะเจ้าของห้องก็เลยลากออกไปข้างนอก
อ่า
มันก็ไม่ยอม มันว่าไม่เป็นไรมันว่าไม่เป็นไร
โอเค